แกมีคณะหนึ่ง ก็ ฉันมีคณะหนึ่งสองคณะ แต่ว่าคนอื่นนั้น คณะโนรา อื่นนะ แพ้แก แพ้ ตำใจคณะไหนต้องแพ้แก คณะนี้ ป้าวินเป็นสาวจะไม่ลุกเป็นสาวตั้งโตขึ้นมาตั้งสองคนพี่น้อง ชื่อเสียงดัง ในเมืองนครในจังหวัดนคร แล้วก็ แกก็ดังเมืองเมืองเมืองตรัง นี่ก็ดังเมืองนคร เลยก็ ก็ว่า ไปไปหาโนราอะไรก็ได้ที่ ที่ประชันกับมโนราเติม อืม ก็เราโตเป็นสาวขึ้นมาดังดังเมืองนคร เลยก็ไปไปไปติดต่อ พ่อพ่อวัน ไปติดต่อพ่อ บอกว่าให้มาประชันกัน ทีนี้แหละเอากันใหญ่ แข่งกันแหละประชันกัน ห้าสิบกว่าครั้ง ประชันกับพี่เติม ประชันกัน ผลัดชนะ แกแพ้แกแพ้ ประชันกันสิบห้าสิบกว่าครั้ง ก็ความจริงไม่ไม่รู้จักมักจีอะไรกัน ประชันเลยก็ดังเลยราชก็แพง ตอนนั้นราชแพงถ้าถ้าแข่งคู่นี้ ก็ให้ราชเยอะคนก็เยอะ ก็นี่คนมันชอบมัน เลยก็ให้แข่ง ไปที่ไหนโอ้หนูวินหนูวาดตุ้งเติมตุ้งเติมวินวาดประชันกัน คนมันชอบ คนชอบมาก เจ้างานก็ได้ได้เยอะ ก็แล้วก็ให้ราชแพงด้วยนะประชันกับแก
อยากให้ป้าวินถามถึงเรื่องค่าเงินราชนะคะว่าใครเป็นคนเริ่มในภาคใต้หรืออะไรแล้วก็คิดยัง
พี่พี่พี่เติมพี่เติม
แล้ว
แล้วก็ที่เมื่อก่อน โรงมโนรามันก็ทำ ที่พื้นดิน พอพี่พี่เติมดัง ยกพื้นเลย เครื่องเสียงกับพี่เติมก่อนก่อนก่อนแรก เครื่องเสียง พี่เติมแรก รุง
แล้วเงินราชนั่นเขาแบ่งกันยังไงเขาคิดยังไง
โอ้ ก็รับเป็นคณะกัน ตอนนั้นราชไม่ไม่แพงแต่ว่าเอิญมันแพง
แล้วที่แบ่งกันเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรนะที่
เมื่อไม่โอ้ ตอนนั้น ที่ได้แต่งงานกับป้าวินแล้ว แต่งงานกับป้าวินแล้วดังมันดังมาก
ค่ะ
พอแต่งงานอยู่คณะเดียวกัน พอแต่งงานอยู่คณะเดียวกันนั้น ทีนี้เลยเดินเยอะ พี่เติมแกเก่ง เช่นว่าผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันหรือว่าคนใหญ่คนโตในหมู่บ้านนี้ แกไปให้ให้ว่า ให้ปลูกโรง โรงหนัง สักโรง ได้โรงมโนราสักโรง แล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้เจ้างาน นี่แกแกได้ได้ได้รวยแกอย่างนี้ เลยแกดีดีกว่าเขารับ ได้เยอะ ได้ตั้งตัวกับพระมโนราเนี่ยตั้งตัวพี่เติม
แล้วในยุคแรกที่จัดรายการนี้จัดคู่กับใครอะไรอย่างนั้นแรก
โอ้ ตอนนั้นปาวินไม่รู้ไม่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 มียังไม่มี
ๆหนังตะลุงนั้นที่ว่า
โอ้หนังกั้น หนังกั้นทองโล แกรับมาเองหนังกั้นแกให้เป็นราชหนังกั้น โนราก็เหมือนกันรับประจันกับแกแกให้เป็นราช เบอร์เบอร์เทนนี้แบ่งเจ้างาน ให้เจ้างานสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำสนามปลูกโรงให้ แกเก่งนี่พี่เติมมันแกเก่ง เก่งมาก แกแกเก่งเรื่องกลอนสด และก็เวลาหนังสือ ตอนนั้นหนังสือมาดีๆใช่ไหม เมื่อตอนได้กับปาวินแต่งงานแล้ว แกไปหาหนังสือมามาทำทำ แต่งเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนละครเนี่ย ตอนนั้นปาวินพอแต่งงานแล้ว เป็นนางเอกแล้วพี่เติมเป็นพระเอก <laughs> หนูวาดเป็นตลก <laughs> ออกอีแตน <laughs> ประวัติของพี่เติมนี่ยืดยาว
แล้วทำไมทำไมถึงมาเปลี่ยนเป็นชุดสากลในที่สุด
ไม่รู้แกเป็นยังไง สวย แกสวยเหมือนกันแต่ว่า แต่งตัวก็สวยเหมือนกันชุดสาชุดสากลนั่นเพราะแกว่าแต่กลอนสดไม่ได้รำ แต่ว่ากลอนสดต้องชุดสากล ก็ตอนนั้นที่ประชันกับปาวินนะ แกแต่งชุดมโนราเหมือนกัน บอกว่าแต่งงานกันแล้วแกไม่แกไม่แต่ง แก แกไปประชันกับโนราคณะอื่นหรือปาวินไปดู <laughs> แกว่ากลอนแต่ว่าไม่ทันใครทัน ว่ากลอนแย่ยอดเลย ที่มารำเวทพิทยาดู รู้ไหม ผู้แทนเต็มเลยขึ้นไปบนโรง ไปยกมือไหว้พี่เติมตั้งปี คิดถึงแต่ว่าแต่ว่าคิดถึงบางตอนใหม่ๆนะ ตอนใหม่ๆที่แกตาย โอ้ย อย่างแรงเลย นอนหลับอย่างนี้ นอนหลับ นอนหลับกลางวัน ตอนนั้นเผาเสร็จแล้ว พอนอนนอนกลางวันเหนื่อยนะปวินนอน รูปนี้ รูปนี้พี่เติมอยู่ นอนคนเดียวแกโล่หน้ามาอย่างนี้ มาหาปวินปวิน ปวินตกใจลุกขึ้น ในรูปนี้ลูกกติที่เอามา เอามาจากหาดใหญ่รูปนี้แกอยู่ในนี้ ถึงปวินกลัว แต่เต็มอยู่ไม่กลัวแล้ว ตอนตายตายใหม่ๆมาหาทุกคืนเลย มาหาทุกคืน กำลังแสดงกัน กำลังแสดงเวลาก็เหนื่อยตอนนั้นแต่แกตายแล้วตายแล้วไปแสดงจบทั่วเลย แล้วก็ เลยแกกลางคืนมารบกวน มารบกวนป้าวิน
อยากให้ป้าวินเล่าถึงเรื่อง วันที่ จะนำศพโนราเติมไปเผาเนี่ยที่ป้าวินได้พบเหตุการณ์จริงๆเนี่ยมันเกิด
ก็จริงๆ
เกิดอะไรขึ้น
ก็เกิดอะไรขึ้นนะรถรถพี่เติมอะไร รถพี่เติม ถึงพอเอาศพออกจากที่ที่ที่เผาอ่ะ เอาศพออกจากนั้น เลยรถมันร้องขึ้น ดังบู ปีนถึงก็ถามว่าใครอยู่ในรถใครอยู่ในรถ ไม่มีใคร รถร้องตอนเผา เลยจำเป็น ท่านเจ้าคุณว่าเอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปที่เผา เลยเลื่อน ไอ้นี่เป็นความจริงลูก รถมัน แต่หัวใจเรา หัวใจไม่ไม่กินนะ สับปะเร่อวันหนูวิน หนูวิน ของดีมาดูแลเติม อยู่นะ บอกว่า อะไร หัวใจไม่เคยเห็น ก็มาเอามาให้ดูก็มาให้ดู มาฉีกถึงเป็นเลือดลูกแต่ข้าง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 นี้ไม่ เดี๋ยวนี้ยังอยู่ในปาน ติดทองใส่พานแก้วไว้จะมนุษย์ ถึงคนก็มาดูกันเลยลูกคนก็มาดูถึงแกให้ขวัญ แกว่า หัวใจของแกอย่าอย่าไว้ที่ใต้ใดอย่างนี้มันเลย เอาไปไว้ข้างบน นี่เป็นความจริงเลย
เก็บได้
หัวใจยังไม่ หัวใจยังอยู่ หัวใจก็ยังอยู่นะ
งั้นเก็บไปได้ ต่อ
จากนั้นเก็บต่อ คิดถึงหนูวาดอะไรไหมคะ
คิดถึงลูก หนูว่ากันยังขวัญเห็นยังขวัญเห็นหนูว่า
ค่ะ
ไม่รู้ยังไงยังคิดถึงมโนราอีตายปะวิน ยังที่ บางบางครั้งก็ ไปไปเที่ยวรังมโนราลูกนะ ไปเที่ยวรังมโนรา คิดถึง ยังขวัญ เรื่องมโนรายังขวัญ
อยากให้ป้าวินเล่าว่าทำไมแบบว่าปกติโนรานี่ก็ต้องมีการสืบทอดนั้น ชั่วลูกชั่วหลานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
ในยุคของโนราเติมไม่รู้ยังไง
โอ้พี่เติมแกไม่ให้ลูกหัด เนื่องจากแกว่า อย่างนี้ เหนื่อย ถ้าหัดมโนรากลัวจะไม่ไม่เหมือนแก พาตัวไม่รอด อืม ไม่หัดโนรา เลยแกให้ลูกรับการศึกษาทุกคน แกว่าจะพาตัวไม่รอด
หมายความว่าทำเหมือนพ่อไม่ได้
เออทำเหมือนแกไม่ได้ แกฉลาดนะ แล้วก็ สร้างฐานะนะไม่เหมือนแก มโนราอื่นเยอะแต่ไม่ไม่ไม่มีอยู่ไม่ไม่มีสร้าง ที่จะได้สร้างบ้านในเมือง ไม่มี แกแกเก่ง แกรักลูกรักเมียพี่ตึง ไม่ยาก
ก็ได้มีการรื้อฟื้น เรื่องของการทำ ชีวประวัติสารคดีของโนราเติมวินวาดเนี่ย ป้าวินคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่ได้ทำหนังสือหรือทำประวัติทำสารคดีอะไรเนี่ย
ก็ ลงความเห็นกับแต๋ว
ควรทำใช่ไหม
มือ <laughs> ชีวประวัติของของของ ชีวประวัติของป้าวินกับพี่เติมนี่โอ้ย คนมาสัมภาษณ์เยอะ แต่มัน ประวัติของป้าวินนี่ ยาวมาก ชีวิต
กับหนูว่า
กว่าจะได้กว่าจะได้รู้จักกันตั้งนาน และก็พอรู้จักกันแล้วก็ประชันกันประชันกันเยอะ
ถึงถามว่าความผูกพันระหว่างหนูวินกับหนูวาดนั้นรักกันมากแค่ไหนอะ
รักกันมากที่สุดรักกันมาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยจากกัน ประวัติน่าดู เลยคุณโจ้เพราะอะไรลูก ประวัติจริงทั้งที นี่ได้ตัวจริงแล้ว ยังไม่จบนะความจริงเยอะ ไม่ไหว จึงว่า ที่มา มาแสดงวัดพิชัยญาติ ผู้เต้นเต็มโรงเลยลูกผู้เต้น ขึ้นไปหาพี่เติมเพลง มาแสดงวัดพิชัยญาติตั้งสี่ปี สี่ปีโซนเลย
ที่ที่เขาได้ติด
วัดพิชัยญาติวงวงเวียนเล็กกัน
ซึ่งที่เขาได้รับติดต่อกันนี่พอก็จอบอะไรเนี่ยก็
เราก็จอบ
จอบเลย
นักศึกษา นักศึกษาเต็มเลยหนังกัน นักศึกษา จบปีเติมหวากโลน ก็ตบมือดังปลัวเลย จบหวากตัวแกหวากโลน หวากโลนจุ่มจื้ย นักศึกษา นักศึกษาจบ ไม่จ่ายแต่ปักใต้นะดังดังมาถึงกรุงเทพนะ
ซึ่งกลอนของโนราเติมนี่เป็นกลอนลักษณะในหมุดโตหรือว่ากลอนเลี่ยนกลอนแตง
โอ้แกหมดโตมาเรียนไม่มีแก แกว่าหมดโต พอเห็นเคยยกขึ้นหนังหนังเล่เล่หนังมองมองแกถึงกลุ่มยกขึ้นแล้วแกว่าว่าติดทันที วันนั้นเนี่ย ก็ไม่ลืมแกนะตั้งแต่แกตายแก ตายหลายปีแล้ว ตอนนั้นพอพอแกตายกันอย่างพาพาน้องอะไรพานุวาดเตียวรำคุณโชคจังเลยยิงเป็นไม้ร่องคุณพี่น้องเราอืม ไม่ตรงเร่ง <laughs> คุณโชคเตียวพาลูกเองเดียนพอปีเติมตายค่ะ ก็เขายังติดต่อคนเก่าๆเขาว่า ผู้ว่าราชการจังหวัด ภูเก็ตนั่น ว่านูวิน อ่า รัวเติมตายแล้วแต่ยังนูวินยังยังรำไม้ บอกว่ารำ ก็ไอ้ผมติดต่อสักกล่าวตาแต่นั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต อ่านสิบคืนก็รับ ก็ว่าได้ติดต่อที่ไหนอ๋อติดต่อไปหาดใหญ่นะ ยังดังถึงซึ่งว่าพี่เติมตายก็ยังดังเหมือน ยิ่งคุณโชว์เปล่าเป็นแม่ไม้ร่องคุณพี่น้องแต่ตึงไม่ว่าตูกล้อนกัน
นี่ถ้าปาวินลำตอนนี้หนึ่งลำได้ได้ไหม
<laughs> ไม่ไม่ได้แล้วเจ้าว่าตายังไม่ลืม
อ๋อ ถึงได้ซ้อนใครๆมั้งครับ
มาไม่ได้ทนเคย
อืม
โอ้ทนนี่แต่แต่นี่แล้วเออทนในรำ แบบตา จะว่านุกแต่วัน ถ้าว่าเปิด เปิดนั้นเปิดเทปที่ปาวินร่องคุณ นูวาดนั้น คุณยังจบ มัวหันเยอะยินวันนี้ เอาเทปมาค่ายเรามั่งตานูวิน แกว่าว่าตรงคุณพี่น้องวงเมกาไหนล่ะ ก็ว่าไอ้ก็อีกวัง เจ้าว่าปาวินไม่ได้ค่าย ตอนนั้นยังดังมาตอนว่าปีเติมตายแล้ว
ค่ะ
ขันมากมีอะไรหยุดเลย
นี่
ปีเติมก็ก็ตามว่าเนี่ย ว่าปีเติมมัน เย็นตาจักกาท่าจู่จกไม้ ใช่แบบพอก็ก็ตั้งคุณเขียนว่าก็จดหมายได้ชื่อ คุณให้จังแต่ตึง เวลาเอ่อ เวลาตอนกลางวันจะไหมเวลาปักเตียงจะไหม
ค่ะ
เมื่อประจันกับเพื่อนนั้น เออก็ให้ปีเติมลงก็ตั้ง ได้เยอะนาจะนาตุกตี ลูกนู้กะก็แกกะก็
ค่ะ
อ่างวัดวัน
เจนเจนมาเนี่ยเจนปาวินบอกว่าเวลาที่พอพอคน
เรื่อย
เล่นี่พอคนนี่ล็อกขึ้นปั๊บนี่แก
แกว่าติดแต่ดี
อืมว่าติดจนว่าล็อกขึ้นไม่หลอดเลยป่ะเนี่ยเหมือนปาวินลา
เบอร์โอ้คนโน้กันแล้วเลย
ค่ะ
คนโน้กันตบมือกันดีตายเพราะว่าเพราะว่า ถ้าว่าเย็นมาประจันกับเพื่อน ประจันกับคนอื่นจะไม่ลูก พอพอยกขึ้นแกว่าติดแต่ดีตรงหนัง ตรงคนโน้กัน ที่นักศึกษาที่นี่ ที่ทีมเทพสี่ปี ชาติมันโฉบกันจริงๆ ซึ่งมันเขียนจดหมายไปว่า อืม ลุงเติมเมื่อนาเติมอืมอืมพอทำแย่มันว่าไม่ใช่โลเลียนนะ มันว่าไม่ใช่มันโลเลียนมันโฉบ